กลับมาพบกับรายการ Point to Point นะคะในวันนี้จะเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอล Select Tuna ประชาชนขอหญิงชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รอบ แปด ทีมสุดท้าย โดยเป็นการแข่งขันแบบแบ่งกลุ่มนะคะเพื่อหาทีมอันดับ หนึ่ง และ สอง ผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศ และเมื่อช่วงบ่ายวันจันทร์ที่ หนึ่ง มิถุนายน ภายในยิมเนเซียม สอง มหาวิทยาลัยรามคำแหงเป็นการแข่งขันของสาย F นักตบลูกยางสาวทีมบางกอกกลาส วี ซี ชุดผสมทีมอะคาเดมี่นะคะ พบกับทีมมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ซึ่งทีมที่เป็นผู้ชนะจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศทันที โดยรายชื่อของคนแรกของทีมบางกอกกลาส วี ซี นะคะนำโดยวิลวันสัตยานุชิต วิทิตาบาลี พิมพิลาหมึกขุนทศ มริวันปราบนรงค์ พิชยาภักดิ์ดอกกุหลาบ กุญจิราคงมีเงิน และทิศคำพรช้างเขียวเป็นตัวรับอิสระ ออกสตาร์ทในเซตแรกนะคะ บี จี วี ซี เป็นฝ่ายเปิดเกมบุก อาศัยจังหวะขึ้นตบหัวเสาของกัปตันอุ้ยมาริวันปราบนรงค์นะคะทำแต้มขึ้นนำสวนสุนันทา แปดต่อหก จากนั้นนะคะสวนสุนันทาพยายามแก้เกมรับโดยเน้นบล็อกเหนียวของชุติมาศรีใสแก้วนะคะทำให้ บี จี วี ซี เกมบุกเริ่มรวน ต้องขอเวลานอกทางเทคนิค ปรับแผนเกมรับนะคะแต่ก็ยังปรับกันไม่ลงตัว ตีเสียเองหลายครั้งทำให้สวนสุนันทาพลิกทำแต้มแซง สิบห้าต่อสิบสาม ทั้งสองทีมผลัดกันสูสีในช่วงปลายเซตก่อนจะปิดเซตแรกไปด้วยลูกตบบอลเร็วของกุญจิราคงมีเงินนะคะตบเอาชนะทีมสวนสุนันทาไปด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ขึ้นนำ หนึ่งต่อศูนย์ เซต มาถึงเซตที่สองนะคะ บี จี วี ซี เน้นเสิร์ฟบอลแรกเป็นหลักก่อนจะอาศัยจังหวะบุกของพิมพิลาหมึกขุนทศนะคะเทคตัวขึ้นตบหัวเสาขึ้นนำ แปดต่อสอง จากนั้นสวนสุนันท์นะคะอาศัยจังหวะโต้กลับที่หลากหลาย แต่พิชยาภักดิ์ดอกกุหลาบและวิลวันสัตยานุชิตนะคะเทคตัวขึ้นบล็อกบอลได้อย่างเหนียวแน่นนะคะนำห่าง สิบหกต่อสิบสอง ทางด้านสวนสุนันท์นะคะเกมรับยังคงมีปัญหาต่อเนื่องทำให้ บี จี วี ซี เร่งทำแต้มปิดเซตที่สองตบเอาชนะทีมสวนสุนันทาไปด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด นำห่าง สองต่อศูนย์ เซต และมาถึงเซตที่ สาม นะคะ ทั้งสองทีมผลัดกันสูสีทำให้ BGVC เร่งทำคะแนนจากวนิดาโคตรเรืองนะคะ ที่เทคตัวขึ้นตบเสาซ้าย touch block นะคะ เป็นแต้มขึ้นนำ สิบสองต่อแปด จากนั้นเกมรับของ BGVC เริ่มรวนนะคะ เสียสมาธิเองนะคะ ทำให้สวนสุนันท์นะคะ กลับมาแก้ไขเกมบุกจากสุภัสราบุญศรี ขึ้นตบบอลเร็วพลิกขึ้นนำ สิบแปดต่อสิบหก ช่วงปลายเซตนะคะ BGVC ใช้เกมบุกที่เด็ดขาด และอาศัยจังหวะที่แน่นอนกว่าปิดเซตสุดท้ายไปด้วยการเอาชนะทีมมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาไปด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม สรุปผลทีมบางกอกกลาสวีซีนะคะ ตบเอาชนะทีมมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาไปอย่างขาดลอย สาม เซตรวด ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ศึกวอลเลย์บอลซีเล็คทูน่าเป็นที่แน่นอนแล้ว และสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลซีเล็คทูน่าประชาชนขอหญิงชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในรอบรองชนะเลิศ ทีมบางกอกกลาสวีซีจะพบกับทีมโรงเรียนกีฬากรุงเทพ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีที่สนามยิมเนเซียม สอง มหาวิทยาลัยรามคำแหง